ฮัลโหล สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zoom Sims Channel นะคะสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม The Sims สี่ อีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็น อี พี สอง ของน้องคาราเมลสลับของเราแล้วนะคะ แต่ถึงจะมาถึง อี พี สอง แล้วนางก็ยังคงง่วงนอนอยู่ ทำไมนางถึงยังไม่ไปหลับไปนอนให้มันเต็มอิ่มนะ แต่ที่แน่ๆตอนนี้นางยังนอนไม่ได้นะคะ เพราะว่านางมีภารกิจต้องไปทำนะคะ ก็คือเป็นพาร์ทไทม์งานพาร์ทไทม์และต้องเข้างานตอนหกโมงเย็น แต่ตอนนี้ทุ่มสี่สิบห้าแล้ว ทำไมยังต้องมาก้นโด่งแบบนี้ รีบไปทำงานเดี๋ยวนี้เลย ก็เดี๋ยวกด go to work นะคะ เพื่อให้นางไปทำงาน รีบไปทำก่อนที่จะไม่ได้ทำ อันนี้คือเป็นวันแรกที่ไปทำงานด้วยนะทุกคน แล้วก็สายแบบนี้แล้วด้วย แล้วดูสภาพเดินสิ โอ้โห อุ๊ย น้องแมว อยากได้จังเลย น้องชื่อมนตรีนะคะ น้อง น้องมนตรี โอ้โห น้องชื่อได้โบราณมาก ใครตั้งชื่ออยากเห็นหน้าเจ้าของจังเลย แต่รู้สึกว่าจะไม่ใช่นะ ไม่แบบไม่ได้มีเจ้าของนะคะ น้องแมวเมื่อกี้ก็ตอนนี้กำลังเดินไปทำงานนะ กว่าจะถึงที่ทำงานก็ปาไปสองทุ่มสามทุ่ม หรือไม่ก็อาจจะแบบว่าถึงเวลาเลิกงานพอดีอะไรเงี้ย เพราะว่าเลิกงานตอนประมาณเที่ยงคืนนะคะ แล้วตอนนี้ก็ในช่วงที่น้องเขาไปทำงานเนี่ยนะคะ เราไม่มีใครอยู่บ้านเนี่ย ก็จะเวลาเดินเร็วมากแบบนี้ เราก็เลยจะมาขอเม้าท์มอยกับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ตรงที่ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะทำงานแล้วก็หาเงินเพื่อที่จะมาตกแต่งบ้านเพิ่มเติมเนาะ แล้วก็ไปหาน้องแมวมาเลี้ยงนะคะ ตัวเองลำบากไม่พอต้องเอาแมวมาลำบากด้วยนะคะ และนอกจากที่เราจะไปทำงานพาร์ทไทม์หาเงินแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะหางานอดิเรกทำนะคะ ซึ่งงานอดิเรกไม่ใช่เป็นแค่งานที่เราชอบนะ ก็จะเป็นงานที่ทำแล้วได้เงินด้วยนะคะ อันนี้จะมาเม้าท์มอยกับคุณผู้ชมทุกท่าน อ่ะ นางไปนอนก่อน คุณน้องนอนก่อน ก็คือเรานะคะ ในส่วนตัวเราแล้วเราก็มีงานอดิเรกที่ทำนอกจากทำ YouTube ด้วยนะคะ ก็คือการแต่งนิยายขายนั่นเอง ซึ่งก็ได้เงินนะ เราก็เลยแบบเออ ก็อยากจะให้น้องคาราเมลไซรัปของเราเนี่ยนะคะ ก็มาหางานทำอะไรสักงานหนึ่งที่ได้เงินน่ะนะคะ แต่งานอดิเรกนั้นเนี่ยนะคะ ก็บางทีมันก็จะต้องซื้อของมาเพื่อที่จะทำงานอดิเรก แล้วก็เอางานอดิเรกนั้นไปขายใช่ไหม บางอย่างมันก็แพงนะ ดังนั้นตอนนี้ที่จะทำได้ก็อาจจะเป็นการวาดรูปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งในนิสัยส่วนตัวของนางเนี่ยนะคะ นางก็เป็นคนที่รักในเสียงเพลงนะคะ แต่ว่าก็ไม่มีเปียโนหรือไวโอลินหรืออะไรมาให้นางเล่น แล้วก็แต่งเพลงไปขายเลยตอนนี้ แต่ตอนนี้นะคะ นางก็นอนหลับและเต็มอิ่มหรือยังรู้สึกว่าเกือบๆจะเต็มอิ่มนะคะ แต่ตอนนี้นางก็อยากจะไปอาบน้ำมาก เพราะว่าเต่าเหม็นตั้งแต่เมื่อคืน ตั้งแต่เมื่อวานเลยแหละนะ ตั้งแต่ อี พี หนึ่งนั่นแหละนะคะ คราวนี้ก็เดี๋ยวจะให้นางมาอาบน้ำก่อนนะ อาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะหาอะไรกิน ซึ่งทักษะในการทำอาหารเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะคะ ไม่ใช่ว่าเก่งระดับโลกนะ คือไม่มีทักษะเลยระดับหนึ่งเลเวลหนึ่งเลยนะคะ ก็อาจจะเดี๋ยวจะให้ทำอะไรดีทำอะไรดี อาจจะเป็นกินเค้กไหมเมื่อวานก็เพิ่งจะกินเค้กของเพื่อนบ้านไปยังไม่หมดเลย ก็รู้สึกว่าเหมือนจะกินได้อยู่นิดหน่อยปะก็สามารถที่จะหยิบมากินได้นะคะ เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินทำอาหารใหม่อะไรเงี้ย พูดถึงงานพาร์ทไทม์ที่นางเพิ่งไปทำเมื่อคืนน่ะนะคะ ที่ว่าไปเป็นพี่เลี้ยงเด็กเนี่ยนะคะ ก็ตอนนางกลับมาเนี่ยเราก็มัวแต่เม้ามอยใช่ไหมเราก็เลยไม่ได้ดูว่านางได้เงินมาเท่าไหร่ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ ก็รู้สึกว่าได้เงินมาประมาณสามร้อยแล้วซื้ออะไรได้บ้าง ก็อาจจะเป็นซื้อของอะไรที่เอามาทำเป็นงานอดิเรกแล้วก็ขายได้อย่างที่ว่านั่นแหละเนาะเราอยากวาดภาพใช่ไหมแต่ตอนนี้เนี่ยก็คือเรามาดูแล้วมันคือสามร้อยห้าสิบคือเราต้องหาเงินเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะ ตอนนี้มีสามร้อยกว่าๆแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรดี ก็อย่างแรกที่ทำง่ายสุดเลยนะทุกคน ตอนนี้เราก็คือจะหาพวกของป่าอะไรอย่างเงี้ยมาขายนะคะ อย่างเช่นพวกดอกไม้ต้นไม้สวยๆงามๆต่างๆ เราก็อยู่บนริมหาดก็หวังว่ามันจะมีนะ หรือถ้าไม่มีก็อาจจะตกปลาแล้วก็เอาปลาไปขายอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้เนี่ยนะคะ เราก็เบื้องต้นเราก็ไม่เคยที่จะมาอยู่แถวนี้หรอกนะ เราก็เลยแบบเออเดี๋ยวลองมาสำรวจก่อนเซตรงนี้ก็จะมีเรือให้ไปนั่งได้ด้วยนะ ชิลๆ แต่ตอนนี้ก็คงจะไม่มีอารมณ์นะ เพราะว่าตอนนี้คือแบบกำลังจะต้องหาเงินมาซื้อ ที่วาดภาพน่ะนะคะ และตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาด้านบน เผื่อว่ามันจะมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้ แต่ก็รู้สึกว่าไม่มี ไม่มีเลย ต้นไม้นานาชนิดต่างๆที่ถ้าเป็นโลกอื่นเนี่ยก็คือมีนะ แต่ว่าอันนี้คือหายาก มันไม่มีจริงๆใช่ไหมอ๋อ มีแต่อยู่สูงมากและไกลมาก แต่ถึงยังไงเนี่ยนะ เราเจอต้นไม้แล้วเนี่ยนะ เพื่อที่จะเก็บเงินนิดนึงเนี่ยนะ นางก็ไม่มีอารมณ์จ้ะ นางหิว และที่กินไปที่เป็นเค้กที่ฝีมือเพื่อนบ้านทำมาให้ก็คือกินไม่ลงสุนัขไม่กินอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ ดังนั้นเราก็เลยคงจะต้องทำอาหารกินเองแล้วล่ะ เพราะหลอดความต้องการต่างๆของนางก็เหลือแค่ความฟันความสนุกนะคะ เราจะมาทำอะไรให้นางสนุกดี แต่ก่อนอื่นขอให้นาง <laughs> ไปเก็บพวกของป่าอะไรแบบนี้ขายก่อนก็แล้วกัน เพราะว่าเอาแถวๆนี้แถวๆนี้มีไหมอ่าแถวๆนี้ก็มีอยู่นะ อุ๊ย เป็นต้นนี้สวยด้วยนะ น่ารักด้วย แล้วก็อยู่ใกล้บ้านด้วย ก่อนหน้านี้คือเราต้องวิ่งไปไกลมากเพื่อ เพื่ออะไรคะ อยู่ใกล้บ้านก็มีนะคะ และตอนนี้เราก็เจอน้องแมวอีกแล้ว คือจริงๆอ่ะเราอยากได้แมวมาเลี้ยงอย่างที่ว่านะแต่ด้วยความที่เราก็รู้สึกว่าตอนนี้ตัวเองยังเอาไม่รอด เราก็เลยแบบเอ้ย เดี๋ยวอีกสักนิดนึงละกันนะ และตอนนี้ค่ะ นางก็กำลังไปเก็บผลไม้เพื่อที่จะเก็บเงินให้ได้ประมาณสามร้อยห้าสิบ เพื่อที่จะได้เอาภาพวาดต่างๆนั้นมาขาย แต่ถามว่ามีทักษะในการวาดภาพไหม <laughs> no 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 แล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้ของป่าที่ว่านั้นมาเรียบร้อยนะคะ เป็นดอก แมทนิป <laughs> แมททีฟอ่ะเดี๋ยวเราก็ขายกันเลยแล้วกันนะคะ จะได้แพงไหมหนา จะได้แพงไหมเนี่ย เอาจริงๆนะคือ เราก็อยากจะแบบว่าเอาไปปลูกที่บ้านเหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราขายตอนเนี้ยมันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นด้วยอะ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาขายก่อนแล้วกันทุกคนยังไม่ปลูกแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันก็ถูกเกินไป อ่ะสามร้อยสี่สิบห้าแต่ว่าเราต้องหาอีกห้าบาทเพื่อที่จะได้ไปซื้อกระดานวาดภาพดังนั้นเราก็เลย เดี๋ยวจะต้องไปซื้อ เดี๋ยวจะต้องไปเก็บไอ้นี่นั่นแหละทุกคนไอ้ที่ว่านั้นอยู่ตรงไหนแล้ววะ แถวนี้ก็คือไม่ค่อยจะชินทางซะด้วย อยู่นี่เองนะคะ ก็จะเป็นต้นเลมอนใช่ไหมอ๋อเป็นต้นเชอรี่ โอเคโอเค นี่นะคะ นางกำลังวิ่งมาวิ่งมาอย่างหน้าตาสดใส เพราะว่าเพิ่งจะหายจากอาการท้องเสียท้องปั่นป่วนที่กินฟรุตเค้กนั้นไป โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเอา เอ่อผลเชอรี่นะคะ มาขาย อู้ได้ตั้งแปดสิบแน่ ตอนนี้เรากลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อนนะจ๊ะสาว ก็เดี๋ยวจะไปเอ่อซื้อไอ้นี้เลยละกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นอันนี้นะคะ แล้วก็ซื้อเรียบร้อย อุ้ยซื้อไวโอลินได้เหมือนกันนะ เราก็สามารถแต่งเพลงหรืออะไรแบบนี้ก็ได้แหละมั้ง แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยเราก็อยากได้เป็นเปียโนมากกว่านะ แต่ว่ามันก็ราคาเท่าไหร่ตั้งพันสี่แน่ ก็คือด้วยความที่นางเป็นคนรักเสียงดนตรีอะนะคะ เราก็เลยแบบเอ้ยอยากจะสนับสนุนในเรื่องนั้น เพราะว่านางก็มีความสามารถในการแต่งเพลงขายได้อะไรเงี้ย โอเค อันนี้เดี๋ยวเราไว้ตรงนี้เลยละกันนะคะ เพื่อที่จะได้มองทัศนียภาพได้กว้างไกล แล้วก็วาดภาพได้สวยขึ้น อ่ะเดี๋ยวเรามาวาดภาพกันก่อน เอาเป็นภาพระดับกลางแล้วกันนะคะ เพราะว่าระดับใหญ่ <laughs> ระดับสูงเนี่ยมันก็คือแบบแบบว่ามันไม่มีเงินนะคะ ตอนนี้เหลือเจ็ดสิบห้าแหละ ก็เลยเอาเป็นภาพขนาดกลางแล้วกันนะคะ โอเค เดี๋ยวจะให้นางวิ่งกลับมาที่บ้านก่อน นี่นะคะ นางกำลังวาดภาพ ไม่รู้ว่านางจะวาดอะไรนะคะ ดูเหมือนจะเป็นศิลปินระดับโลก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวดูสภาพก่อนนะคะ ว่าจะขายได้เท่าไหร่เชียว และตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นวันอาทิตย์เนาะน่ะเพื่อนบ้านมากวนประสาทอีกแล้ว เราจะปฏิเสธได้ไหม เราอยากจะปฏิเสธเพราะว่าถามจริงมาเพื่อ มาก็ไม่ได้มาทำอะไรมากมาย จริงๆอะเราสามารถยืมเงินเพื่อนได้ด้วยนะ แต่ว่าเราก็ไม่อยากจะเสียเพื่อนไป เราก็เลยต้องไล่เขากลับไปก่อนละกันนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่อยากจะให้เขารู้ว่าเรากำลังต้องการเงินอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวตอนนี้ให้คาเมลของเรา อันนี้คือเรียกเรียกเรียกแบบเร็วๆ ก็เริ่มกลายเป็นคาเมลแล้วนะ คาเมลก็แปลว่าอูฐใช่ไหม น้องอูฐของเรา ตอนนี้คือไม่ใช่คาราเมลไซรัปแล้ว <laughs> เป็นอูฐแล้วจ้ะ ตอนนี้ นี่ก็หกโมงเย็นแล้วนะคะ นางก็เลยต้องรีบไปทำงาน เดี๋ยวนางกลับมานะคะ ตอนประมาณเที่ยงคืน และคืนนี้หวังว่านางจะได้มานอนเต็มอิ่มในอีกคืนนึงนะ แต่ว่าในความคิดเราก็คงจะต้องทำให้ฝันสลายเล็กน้อย ตรงที่ว่าคืนนี้นะคะ เราจะพานางไปเที่ยวนิดนึง เพราะว่าอย่างตอนเริ่มคลิปมาเนี่ย นางก็มีอารมณ์เหมือนกับว่า โอ๊ยเบื่ออยากจะทำอะไรสนุกๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ประกอบกับการที่เรายังไม่มีเงินด้วยนะ เราก็เลยแบบเออไปหาอะไรสนุกสนุกดีไหม ด้วยความที่ตรงนี้มันก็จะมีเรือนะ เราก็เลยแบบ เออเดี๋ยวจะขับเรือไปแล้วกัน เริ่มเลย มาแล้วนะคะ lighthouse อย่างที่ว่านั้นและเงินที่เราได้มาจากการทำงานเมื่อกี้นี้เนี่ยนะคะ ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเป๊ะๆเชียว แต่เดี๋ยวก่อนนางนางสาว นางก็มาใส่ชุดแบบนี้มาเที่ยวไม่ได้ เราก็ต้องเปลี่ยนชุดให้นางนิดนึงนะคะ ซึ่งชุดอื่นเราก็ไม่ได้เซตอะไรไว้เซตเป็นชุดหลักๆ งั้นเดี๋ยวสำหรับชุดปาร์ตี้ อันนี้เรามาปาร์ตี้ อ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนชุดเป็นชุดปาร์ตี้ดีเออนี่คาวบอยชัดๆ นี่สภาพการไปเที่ยวชุดไปเที่ยวจริงๆใช่ไหมขอเอาเป็นชุดปกติของนางละกันนะคะ นางจะดูแบ๊วๆแล้วก็เป็นสไตล์วัยรุ่นเมกาอย่างเต็มตัวแล้ว โอเค ตอนนี้น่าดูมุ่งมั่นมากกับการไปเที่ยว เดี๋ยวเราจะไม่ขัดขวางความอยากเที่ยวของนางนะคะ อันนี้คืออะไร อันนี้ก็คืออะไรก็ไม่รู้ มันเหมือนกับว่าเอาไว้ดูเฉยๆนะ ไม่ดูหรอก โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะลองเข้ามาข้างในซิว่ามันเป็นอย่างไร อันนี้ก็จะเหมือนเป็นประภาคารอันนึงนะ ที่เราสามารถที่จะขึ้นบันไดขึ้นไปได้ไปดูหอคอยอะไรประมาณนั้น เอ้ยอะไรอะเอ้ย อันนี้น่าเดินนะเนี่ย เป็นสุสานนี่ว่ะ เป็นสุสานที่เราแบบเราควรมาปะเราควรมานะ คือมันก็จะมีหลุมศพอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วอ่ะ แล้วแล้วแบบบางหลุมศพเนี่ยนะคะ ก็ยังไม่ได้มีการแบบส่งไปสู่สุคติเลยด้วยมั้งเดาๆเอานะ แต่ว่าอันนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นสุสานของสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทีนี้เราควรมาใช่ไหม เรากลัวผีจังเลยอะแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเราเป็นคนชอบเกี่ยวกับผีอะไรอย่างนี้เลยแล้วล่ะ ดังนั้นนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราเราดูก่อนนางอยู่ไหน นางก็ยังอยู่หน้าสถานที่ท่องเที่ยวของเราอยู่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวจริงๆใช่ไหมก็ไม่มีอะไรมากนอกจากการเดินดูของต่างๆ พิพิธภัณฑ์ต่างๆในนี้อะนะคะ ทีนี้นะคะรู้สึกหิวกาแฟจังเลยมาหิวอะไรตอนตีสองวะเนี่ย เดี๋ยวเราจะมากินอะไรดีกิงเสนลองลองดูมะหรือว่าจะเป็นชาอูหลง หรือจะเป็นอะไรดี รู้สึกอันนี้เลือกไม่ถูก เลือกเป็นกาแฟแล้วกัน <laughs> เลือกไปเลือกมาสรุปจบที่กาแฟนะคะ อ่าโอเค อุ๊ย นางปวดฉี่อีกแล้วเดี๋ยวหาสถานที่ให้นางปลดทุกข์นิดนึง ซึ่งคิดว่าน่าจะอยู่ชั้นบนบนเอ่อ นี่ชั้นสองนะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เรามานะคะที่นี่นะ เราก็เลยแบบเอ๊ะเราต้องสำรวจพื้นที่นิดนึง อ่า เดี๋ยวเราพานางมาเข้าห้องน้ำก่อน เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวนางจะเดินตุดบิดแบบนี้ทั้งวันทั้งคืนแน่ๆ ก็หลังจากที่กินกาแฟแล้วกินกินอยู่กินอยู่ใช่ไหม อ่ะกินกาแฟแล้วก็รีบขึ้นไปฉี่ โอ้ นางน่าจะเอากาแฟขึ้นไปฉี่ เอ้ยไม่ใช่ เอากาแฟขึ้นไปกินในห้องน้ำด้วยแน่ๆเลยเอ่มแต่ตอนนี้ตอนนี้ประมาณตีสามแล้วก็ไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนเลย รู้สึกเริ่มหลอนๆเริ่มกลัวๆแล้วทุกคนว่าไหม คือสุสานคนตายหรือสัตว์เลี้ยงตายอยู่แถวๆนี้ก็ไม่รู้ว่าพวกเขาจะตื่นขึ้นมาจากหลุมศพหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนนี้รู้สึกเริ่มหลอนยังไงไม่รู้ สภาพห้องน้ำก็คือยิ่งทำให้คิดไปไกลกว่านี้ก็เลยแบบเอ้ย เราต้องเริ่มหาพระมาใส่แล้วมั้ง แล้วตอนนี้เนี่ยนะคะ เราก็เห็นคอมอยู่เครื่องหนึ่งอย่าให้นางเห็นนะ ไม่งั้นนางจะมาเล่นเกม เซ็งมาก เบื่อมากถ้าเกิดว่าใครที่มีคอมอยู่ที่บ้านใช่ไหม น่าจะเจออารมณ์เดียวกันที่แบบซิมชอบไปเล่นเกม เอะอะก็ไปเล่นเกมเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย เหมือนบางคนเลย แม่งติดเกมชิบหาย เราเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยนะคะ เรารู้สึกว่ามันน่าจะต้องมีอะไรที่ว้าวมากกว่านี้นะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือมาครั้งแรกก็เลยอาจจะสำรวจอะไรได้ไม่เต็มที่ อย่างเช่นแบบเออเราก็เพิ่งรู้นะว่าแบบเออมันมีสุสานหรือว่ามีอะไรแปลกๆตรงโขดหินนั่นตรงหาดนี่หรือตรงมุมนั้นมุมนี้อะไรเงี้ย ดังนั้นนะคะก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็จะไปที่ประภาคารของเรากันนะทุกคน ซึ่งประภาคารที่ว่านั้นเนี่ยนะคะก็จะอยู่ตรงนี้เลยทุกคน เดี๋ยวเราจะลองปีนบันไดขึ้นไปดูนะคะ มาเที่ยวไม่ทันไรก็มีบิลค่าบ้านมาให้จ่ายละสามร้อยสามสิบสามแหมเลขสวยด้วยแต่เงินในกระเป๋าเลขไม่สวยเลยค่ะตอนนี้ อ่ะตอนนี้นางก็วาร์ปขึ้นมาบนประภาคารหอคอยของเราแล้วนะคะ สภาพก็จะเป็นอย่างไร ก็จะเป็นแบบนี้แหละทุกคน ก็ไม่ได้มีอะไรว้าวเท่าไหร่ แต่ก็อาจจะเห็นเออภาพสวยนะ วิวสวยนะ เอาบินออกไปรู้สึกเกะกะตาเหลือเกิน ก็วิวสวยนะทุกคน เออมันก็เป็นภาพแบบทะเล สวยๆ แล้วคือแบบ เฮ้ย เฮ้ย แล้วตอนนี้ก็เริ่มเช้าแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวจะให้นางเนี่ยนะคะ ลงไปข้างล่าง แล้วก็เดี๋ยวลองจะหาอะไรทำสักหน่อย นั่นก็คือการตกปลาแล้วกันทุกคน เราก็มาถึงเกาะอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวจะขอตกปลาสักหน่อยแล้วกันนะคะ เพื่อที่จะได้เอาปลาเนี่ยนะไปขายได้ ถ้าเกิดว่าเรามีทักษะในการตกปลาที่ดีอะไรอย่างเงี้ย แบบเลเวลสิบ เลเวลห้า อะไรเยอะๆไปเลยเนี่ย ก็จะทำให้เราสามารถตกปลาที่แพงๆได้ โอ้ปลานี้แพงนะเนี่ย เราอยากตกจังเลย แต่เดี๋ยวก่อนนางไปอยู่ไหนวะเนี่ย รู้สึกว่าแถวๆนี้น่าจะมีปลาที่ราคาดีแล้วก็แพงๆหายากเยอะอยู่เหมือนกันนะ มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูฝีมือการตกปลาของนางเซ ต้องตกให้ดีนะเว้ย เราจะได้เอาปลาไปขายได้นะนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะว่านางจะตกได้กี่ตัวแล้วก็จะขายได้เท่าไหร่ ได้ปลามาตัวหนึ่งแล้วทุกคนนี่นะคะ เป็นปลาหางนกยูงขายได้ไหมก็ขายได้เหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวค่อยขายทีเดียวแล้วกันเนาะ เพราะว่าขายทีละตัวแล้วรู้สึกว่าอนาจใจตรงที่ว่าโอ๊ยได้ทีละหกบาทอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาคิดอีกทีนึงเนาะ ไหนๆเราก็มาที่เกาะที่สวงตรงนี้และเกาะที่เราแบบเออก็ยังไม่เคยมาเนาะ เราก็เลยแบบว่าอยากจะ ลองหาสัตว์เลี้ยงแถวๆนี้ถ้าเกิดว่ามีนะ ก็เอาไปเลี้ยงที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ารู้สึกว่าเราก็เหงาจริงๆนะทุกคน คือบางทีก็อยากได้กำลังใจอะ แต่ตอนนี้อุ้ยมีแมวตัวนี้นางใส่หมวกด้วยนะ อยากได้อะ เอาไปเลี้ยงได้ไหม ดูเหมือนจะเป็นแมวที่ เป็นแมวที่แบบ เหมือนจะมีเจ้าของแต่ก็เป็นแมวที่แบบ จะไปเลี้ยงดีไหมวะ มันจะเป็นมงคลกับบ้านเราไหม เออเดี๋ยวเราลองมาดูแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวจะลองมาสวัสดีนาง นางก็เป็นแมว เล่ร่อนนะ ชื่อมาหยอ <laughs> นางชื่อมาหยอบิทเกอร์ โอเค น่ารัก น่ารัก ก็น่ารักอยู่ อ่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ ชื่อลาโม นางชื่อลาโมนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะ คือคือเห็นสภาพน้องแล้วรู้สึกอนาจใจตรงที่ว่าสภาพของมนุษย์ก็ไม่ต่างกันนะคะ เพราะว่าเห็นเงินในบัญชีแล้วก็สภาพไม่ต่างจากน้องเขาเลย และตอนนี้เนี่ยนะคะนางก็ได้อะไรต่างๆนานามาละ รวมถึงนี่ด้วยค่ะ คือเวลาเราเล่น Rags to Riches ทีไรเนี่ย เราก็มาตกปลาทีไรเนี่ย เราก็มักจะได้ไอเนี้ย เหมือนจะเป็นเครื่องทำนายดวงชะตา ดังนั้นเราก็อยากจะดูดวงชะตาเหมือนกันนะ ว่าเออความรักจะเป็นยังไง เราจะมีสัตว์เลี้ยงเลี้ยงไหม แล้วก็เราจะมีเงิน ตกแต่งบ้านไหม อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาไว้ในการ ทำนายดวงชะตาของคาเมลของเราแล้วกันนะคะ น้องอูฐของเรา แต่ก่อนอื่นเนี่ยนะคะ รีบๆตกปลาสักทีเถอะ น้องแมวของเราจะหายไปแล้วอ่ะทุกคนตอนนี้มันเป็นวันจันทร์แล้ว แล้วคือเราก็มาตกปลาจนเพลิน แล้วคือแบบเราต้องไปเรียนตั้งแต่แปดโมงเช้าแล้วนี่มันสิบโมงเช้า สิบเอ็ดโมงเราเราไปเรียนสิบเอ็ดโมงมีใครไปเป็นแบบเราบ้าง ก็เดี๋ยวจะให้นางไปโรงเรียนแล้วกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะไปสายแต่ก็ไปนะ และสรุปเจ้าแมวกับเจ้าหมาที่เราตั้งใจที่จะให้นางแบบว่าไปทักทายเพื่อที่จะมีโอกาสได้เอามาเลี้ยงเนี่ย ปรากฏว่าก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะ ได้แต่ของที่ไปตกปลามา ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปใหม่ก็ได้ แต่ตอนนี้สภาพคือก็ทั้งหิวแล้วก็ทั้งง่วงใช่ไหม คือเลิกเรียนมาบ่ายสามเนี่ย นางไม่คิดอะไรทั้งนั้นนอกจากเตียงนะคะ นางจะไปนอนจริงๆ อ่ะ ไม่ต้องนอนโซฟาหรอกมานอนเตียงเธอมา เราก็ไม่อยากจะให้นางต้องลุกๆตื่นๆบ่อยๆ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราก็จะเอาอันนี้เนี่ยไว้ตรงแถวๆเตียงของนางเพื่อที่จะตื่นมาจะได้ลองทำนายดวงชะตานะคะ ว่านางจะขี้เกียจไปถึงไหน อ่ะไม่ใช่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาปลาแล้วก็ของต่างๆเนี่ยมาขายดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบหก อ่ะโอเค ขายได้หนึ่งร้อยห้าสิบหกก็โอเค ถือว่าโอเค อุ๊ย เราต้องจ่ายค่าบ้านแล้วก็อันนี้มีเพื่อนบ้านมาใช่ไหม เราก็ไม่อยากจะให้เพื่อนบ้านมาเห็นสภาพว่าแบบเรายังไม่ได้จ่ายค่าบ้านเลย เราก็เลยแบบปฏิเสธเพื่อนบ้านไปก็คือไม่รับสายเขา เขาโทรมานะ แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องลงมาจ่ายบิลค่าบ้านก่อน คือถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือเราแต่งบ้านเยอะๆของเยอะๆเนี่ยก็จะทำให้ค่าบ้านของเราแพงกระฉูดขึ้นเหมือนกัน ดังนั้นเราก็เลยแบบเออต้องประหยัดนิดนึง คาราเมลของเราตื่นแล้วนะคะ น้องอูฐของเราให้นางไปจ่ายค่าบ้านก่อน แล้วก็ค่อยเข้ามาเข้าห้องน้ำมาฉี่มาอาบน้ำอะไรเงี้ย แล้วก็ภาพวาดที่วาดไว้ตั้งแต่เมื่อวานก็ยังไม่ได้ขายเลย เดี๋ยวขึ้นมาขายก่อน ขายได้เจ็ดสิบเอ็ด คือเราซื้อภาพเนี้ยเพื่อที่ซื้อซื้อกระดานมาวาดเนี่ยประมาณเจ็ดสิบห้า แล้วขายได้เจ็ดสิบเอ็ด อ้าวขาดทุนสี่บาท คือไร ขายเพื่ออะไรก็ไม่รู้ แต่ถึงยังไงเนี่ยเราก็เอาแบบเกือบๆจะคืนทุนแล้วกันนะคะ ก็รีบขึ้นมาขายทิ้งซะ แล้วก็คิดดีๆก่อนที่จะวาดภาพ แต่ถึงยังไงเนี่ยนะคะ ทักษะการวาดภาพหรืออะไรต่างๆ นานาเนี่ยก็สามารถที่จะพัฒนาได้เพื่อที่จะได้วาดเก่งแล้วก็ขายได้ระดับ masterpiece อะไรอย่างเงี้ยภาพวาดนะ แต่ว่าณตอนนี้ก็คืออย่าคิดเรื่องอื่นเลยนอกจากการที่จะพานางไปอาบน้ำแล้วก็มาทำความสะอาดบ้านก่อน ตอนนี้คือเดี๋ยวจะให้นางมาล้างจานก่อนนะ คือจานหรืออะไรก็ไม่ได้ล้างตั้งแต่เมื่อวันหลายวันก่อนแล้วล่ะนะ ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน เพราะว่าสภาพก็อารมณ์ประมาณคนขี้เกียจอย่างเงี้ยแหละ ก็ไม่ต้องมากินแล้วคือต้องไปล้างแล้วแม้ทุกคน คือเรากดให้นางไปล้างแล้วนะ แต่ว่านางก็ยังจะเอาไปกิน ก็รู้ๆอยู่ว่ากินปุ๊บก็จะปวดท้องอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าเพื่อนบ้านเขาใส่สารกันบูดหรืออะไรหรือเปล่า หรือว่า หรือยังไง คือกินทีไรนางก็จะบ่นปวดท้องอะไรเงี้ย สภาพ ก็เลยแบบเออ เดี๋ยวเอาไปเก็บไปล้างแล้วก็เดี๋ยวทำเมนูใหม่แล้วกัน ซึ่งเมนูใหม่ๆที่เราทำเนี่ยเราก็สามารถที่จะแช่ตู้เย็นได้เพื่อที่จะได้เอ่อยืดอายุอาหารอะไรแบบเนี้ย แต่ว่านางก็ไม่ได้มีความคิดที่ชาญฉลาดแบบนั้นเลย นางก็ไปวางไว้ที่โต๊ะปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราต้องช่วยนางตลอด อ่ะ แล้วนางก็มานอนรอบสอง แล้วก็เลยลืมให้นางมาทำนายดวงชะตาเลยแล้วกัน อ่า ตื่นพอดีนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นอะไรดีจริงๆ มันก็ไม่ได้จำกัดหรอกนะ ว่าจะให้เอาเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แกจะไปโรงเรียนอีกแล้ว โอ้ยชีวิตนี้ดูเหมือนจะยุ่งเยอะมากเลยนะ แต่ว่าก็ไม่ไม่ได้มีประโยชน์มีสาระอะไรในชีวิตเลยสักอย่างหนึ่งก็รีบไปโรงเรียนนะ แล้วก็รีบกลับมาทำนายดวงชะตาของตัวเองดูนะคะ เลิกเรียนกลับมาแล้วจ้าสำหรับน้องอูฐของเรา อย่างแรกที่นางจะทำคืออะไร ก็คือการดูทีวีและนอนนะคะ มีสองอย่างของคนขี้เกียจอย่างเรา โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำนายดวงชะตาสักทีเนาะ พูดหลายรอบแล้ว ก็เดี๋ยวจะเป็นลองทำนายอนาคตดูซิว่าจะเป็นอย่างไร ขออย่ากวนนะคะ เพราะว่าเราเคยมีการทดลองแล้วอะแล้วมันก็เป็นเครื่องที่กวนประสาทมากๆเลยอะทำให้เราแบบจะบ้าอยู่แล้ว ทั้งๆที่ปกติก็บ้าอยู่แล้วอะไรเงี้ย และดานิก้าของเราเนี่ยนะคะ นางก็มาอีกแหละ คือนางอยากเป็นเพื่อนกับเรามากจริงๆอะแล้วนางก็โทรมาสองรอบเราก็ไม่ได้รับสองรอบ โอเค แล้วเครื่องอันนี้ควรทิ้งขยะไหม ควรทิ้งขยะนะ เอาไปขายแล้วกันทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราเอ้ยเอ้ยเราก็อยากจะมีแฟน เดี๋ยวเราลองถามความความรักด้านความรักดูซิว่าจะเป็นยังไง ต้องเขย่าแรงนิดนึงนะ ในเรื่องของความรัก ไม่งั้นมันไม่ออก <laughs> ก็ความเอ่อ your romantic future look not so bright oh no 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 คือเราจะไม่มีแฟนที่จะมีความรักที่ดีที่สดใสใช่ไหม แล้วรู้สึกว่าเราควรทำไง เราควรเอาไปทิ้งค่ะ เราไม่เชื่อคำทำนาย เราหวังว่าเราจะต้องเจอคนที่ใช่ ความทำนายมันก็แค่คำทำนาย โอเคขายเลย แล้วก็ได้เงินมาประมาณสี่ร้อยแล้วทำอะไรได้บ้างตอนนี้ <laughs> ก็ดูเหมือนจะทำอะไรไม่ได้นะ และทีนี้นะคะ นอกเหนือจากการที่เราจะวาดภาพขายแล้ว ในคลิปนี้คือเราก็อยากจะหางานอดิเรกทำใช่ไหม งานอดิเรกของเราอ่ะจริงๆแล้วมันก็มีเยอะมากเลยนะ มีทักษะต่างๆที่ทำแล้วก็ได้เงินแล้วก็ไม่ได้เงินน่ะ ก็อยากจะลองเอาของอะไรมาขายแบบ อย่างเช่น พวกต้นไม้ปลูกแล้วก็ไปขายได้ แต่ว่าคือสภาพตอนเนี้ยมันไม่มีที่ที่จะเอาไปขายจริงๆ ดังนั้นเดี๋ยวเราขอไปหาพื้นที่ก่อน นั่นก็คือการไปเที่ยวในสวนสาธารณะหรืออะไรก็ว่าไปเพื่อที่จะไปหาพืชพันธุ์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราขอขับรถไปก่อน เดี๋ยวนะเรียกรถเมล์แป๊บ เราจะไปไหนดี เพราะว่าคือตอนนี้เราก็ไปเที่ยวสองที่แล้ว <laughs> คือทั้งที่ประภาคารเนาะที่นี่เนาะ แล้วก็ ตอนนี้จะไปเที่ยวที่ไหนแล้ว ก็เดี๋ยวเป็นที่นี่แล้วกันนะคะ เป็น park ค่ะ เที่ยวเก่งเหลือเกินแต่เงินในบัญชีไม่มีเหลือนะจ๊ะสาวน้อยคนนี้ยังมาขำอีกเดี๋ยวตบเลย ก็เดี๋ยวเราจะลองมาหาพืชพันธุ์ต่างๆแถวๆนี้ เอาไปขายที่บ้านแบบเอาไปปลูก เพื่อที่จะไปขายที่บ้านเนาะเพราะว่าแถวบ้านเรา มันไม่มีอะไร อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราจะมาขุดก่อนนะ เดี๋ยวจะมา dig ก่อนมาขุดขุดนะคะ ตอนนี้คือเราเจออะไรที่มันขุดได้นี้เราก็ขุดหมดเลยนะทุกคน แล้วทีนี้นะคะในพื้นที่ park ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีสัตว์เลี้ยงเยอะแยะ แล้วถ้าเกิดว่าเราเจอสัตว์เลี้ยงตัวไหนที่ชอบที่น่ารักเราก็อาจจะหิ้วกลับบ้านได้เลย โดยที่เราก็ไม่ได้สนว่าน้องเขาจะอยู่ยังไง <laughs> ก็หวังว่าน้องเขาจะอยู่กับเราได้ โอเค อันนี้เป็นเป็นดอกอะไรไม่รู้อะแต่ว่าสวยนะ สวยดูสง่างาม ดูสง่าผ่าเผยดี อันนี้ก็จะเป็นที่สาธารณะนะคะ ที่เราสามารถที่จะมาซื้อของกินตรงนี้เป็นมินิมาร์ทเล็กๆก็ได้นะมาแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราซื้อเนี่ยนะคะ เราก็สามารถที่จะซื้อกินเองก็ได้ หรือว่าจะซื้อให้กับสัตว์เลี้ยงก็ได้ แต่ว่าไม่ต้องหรอกไม่ต้องไม่ต้อง <laughs> นะคะ เพราะว่าเราก็ต้องประหยัดเงินเอาไว้แล้วเราก็ไม่ได้จำเป็น อันนี้เราสามารถที่จะ มาเกาพุงน้องได้ อันนี้เป็นน้องน้องหมาใช่ไหมเป็นชื่อน้องไซมอนแหละ เอน้อง คือเราก็ชอบอะไรที่เป็นสามสีอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะ ก็น่ารักอยู่เหมือนกันนะ เราจะขโมยได้ไหม จริงๆอ่ะเราสามารถที่จะโกงที่แบบว่าเออกด shift แล้วก็คลิกเพื่อที่จะ add to family ได้ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าบางทีเราก็รู้สึกสงสารโชคชะตาน้องเขาเหมือนมาตกนรกกับเราอย่างงี้ก็ไม่รู้ เราก็เลยแบบเดี๋ยวมาทักทายน้องก่อน ถ้าเกิดว่าน้องเขาชอบเราหรือยังไงก็เดี๋ยวค่อยพาน้องกลับบ้าน แต่ว่ารู้สึกเราชอบแมวสามสีจริงๆนะ เนี่ยคือน้องก็แบบก็อ้วนตะมุตะมิแล้วก็เป็นสามสีที่แบบเราก็โอเคอะแล้วนางก็ใส่เสื้อแบบนี้ด้วย แต่ว่ามันขึ้นว่า stay ก็คือเหมือนนางเป็นแมวจรแต่มีเสื้อใส่ที่หรูหรา คือนางก็เดินคอตกไปเล่นกับน้องแมวนะ เพราะว่าด้วยความที่นางก็กำลังเศร้าเสียใจกับ เศร้าเสียใจกับคำทำนายดวงชะตาในเรื่องของความรักที่มันไม่สดใสในอนาคตนะคะ ก็อย่างที่บอกไปอย่าไปคิดมากเลย มันก็แค่คำทำนายใช่ไหมบางทีมันอาจจะแย่กว่าคำทำนายอีกอะไรเงี้ย <laughs> นี่คือคำปลอบใจจริงๆใช่ไหมอ่ะวันนี้ทักทายแมวก่อนไหนแมว เดี๋ยวก่อนน้องเดินไปแล้วนี่ เจอแล้วน้องเขามามุดอยู่ตรงนี้แล้วน้องเขาเหม็นด้วยอ่ะสภาพ ก็เดี๋ยวเราจะมาทักทายน้อง อันนี้ต้องมาทักทายให้ได้แล้วตอนนี้ เพราะว่าเราเจอตัวน้องแล้ว ตรงนี้มันก็จะมีปลาเกลื่อนเลยตรงเนี้ย ก็จะเป็นเหมือนอาหารอาหารทิพย์ของน้องแมวเขา คือเราอยากได้จริงๆ น้องไซมอนของเราเป็นแมวของแมวเก่าของใครก็ไม่รู้ และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้เจ้าเคลลี่หมาที่อยู่ในความสัมพันธ์ของเรานี่มันคืออะไร มันเป็นหมาที่ที่ตายไปแล้วใช่ไหมอ่ะสภาพ ก็น้องเขาแก่ตายแล้วแหละ แล้วก็ไปรู้จักตอนที่อยู่ที่ประภาคารเมื่อกี้ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับน้องเขา แล้วก็มีการอุ้ม แล้วก็นี่ค่ะ มันก็จะมีคำสั่งที่เราสามารถที่จะรับน้องไปเลี้ยงได้นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราก็มักที่จะเจอแมวที่ไม่ค่อยจะเป็นมิตรกับเรา แต่ว่าดูเหมือนกับน้องเขาก็เริ่มกลัวก่อนนะ เนี่ยเห็นไหม เราก็เลยแบบเออจะต้องลองเกาคางนิดนึง อ่ะแล้วก็หลอกล่อน้องเขาจนน้องเขา ตกหลุมรักเราแล้วนะคะ ดังนั้นเราก็เลยเดี๋ยวเราจะลอง adopt น้องเขาจริงๆอ่ะเราก็ adopt ได้เลยนะ แต่ว่าเราก็ต้องศึกษาพฤติกรรมของน้องเขาก่อนว่าน้องเขาโอเคกับเราไหม <laughs> อะไรเงี้ย ก็นี่นะคะมันก็เลยมีคำสั่งขึ้นมาว่าชัวร์ใช่ไหมที่จะ adopt น้องเขาอ่ะชัวร์ชัวร์ชัวร์ก็ได้นะคะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้น้องแมวตัวนี้มาแล้ว เดี๋ยวเราเปลี่ยนชื่อให้น้องเขาดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเราจะสามารถที่จะสุ่มได้นะว่าจะให้น้องเขาชื่ออะไร แต่เรารู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะขอเปลี่ยนให้น้องเขาเป็นชื่อซินนามอน แล้วก็นามสกุลนะคะ ก็ไซรัป <laughs> ซินนามอนไซรัป มีที่ไหนวะเมนูเนี้ย ตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ทีนี้เราก็ได้น้องแมวมาเลี้ยงสมใจแล้วเย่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 น้องน่ารักมากจริงๆ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะพาน้องเขากลับบ้านได้แล้วนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าน้องเขาหิวหรือเปล่า อ่า ถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่น้องซินนามอนของเรามาที่บ้านด้วยเหมือนกันนะคะ สองคนนี้หวังว่าจะอยู่ด้วยกันได้นะ และทีนี้นะคะเราก็มีแมวแล้วใช่ไหม มีแมวเราต้องมีอะไร มีโอหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ก็จริงๆมันก็ต้องมีแหละนะอาหารแมวอะแต่ว่าเราก็นั่นแหละค่ะ เราก็เลยจะมาหาอาหารแมวหรือว่าแบบพวกถาดใส่แมวอะไรเงี้ย เอาแบบถูกๆไปก่อนนะน้องนะ โอเค เดี๋ยวเราจะให้น้องเขาอยู่ชั้นบนอย่างที่ว่านั้น ตรงที่ว่าเราก็จัดห้องนี้ไว้ให้น้องเขาอยู่แล้วนะคะ ที่เราตั้งใจเอาไว้ ก็รู้สึกว่าบ้านห้องของน้องเขามันจะใหญ่กว่าห้องนอนของเราอีกนะ นี่นาง นางเป็นทาสแมวจริงๆ และตอนนี้นะคะเราก็เดี๋ยวจะซื้อกระบะทรายให้กับน้องเขาด้วย อ่ะ กระบะทรายไปแบบเบาๆถูกๆไปก่อนนะลูกนะ อดทนไปก่อนนะแม่ก็อดทนเหมือนกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นที่นอนของน้องเขานะคะ โอเค แล้วก็ของเล่นถามว่าเราจะซื้อพวกคอนโดหรืออะไรเงี้ยให้น้องไหมอ่ะก็ดีเหมือนกันนะ จริงๆจะเอาเป็นอันนี้ไปก่อนแล้วกันสิบห้าบาทถูกๆไปก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะซื้ออันนี้เนี่ยมันก็แพงใช่ไหมแล้วบางทีน้องเขาอาจจะไม่ชอบหรือเปล่าจริงๆอ่ะชอบอยู่แล้วล่ะแต่เรายังไม่มีปัญญาซื้อให้น้องเขาเราก็เลยแบบอ่าอันนี้แล้วกันเพราะว่าถ้าจะได้เล่นกับน้องได้ด้วย ตื่นเต้นกับการมีแมวเป็นครั้งแรก เดี๋ยวเราจะมาเติมอันนี้เลยแล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะทั้งเติมอาหารแล้วก็เรียกซินนามอนของเรามา เย่เย่เย่ตอนนี้ถาดอาหารก็เต็มแล้ว แล้วถ้ากระบะทรายแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็คือเราก็จะต้องมาเปลี่ยนให้กับน้องซินนามอนของเราบ่อยๆขึ้น แต่ถ้ามัน ถ้าเรามีเงินนะ เราก็สามารถที่จะ แบบว่าเอา กระบะทรายที่มันทำความสะอาดอัตโนมัติอ่ะ เออ ก็จะได้ไม่เหนื่อยเราด้วย แต่ว่ากรณีก็คือไม่มีเงิน และน้องเขาดูเหมือนกับว่า น้องเขาจะมีความสุขกับการที่ได้บ้านใหม่มากด้วยเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราก็สามารถที่จะให้อุ้มน้องเขามานอนได้แล้วก็เล่นได้ โอเคทุกคนสำหรับ อี พี นี้เราก็ได้แมวสมใจมาเลี้ยงแล้วนะคะ และหวังว่าจะไม่ได้มีแค่แมวตัวเดียวและและแค่นี้แน่นอน เพราะว่าเราก็อาจจะมีการเอาหมามาเลี้ยงด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้มันเต็มบ้านเต็มเมืองไปเลยทุกคน มนุษย์อยู่ตรงไหนอยู่ใต้ดินก็ก็ว่ากันไป เพราะว่าตอนนี้คือเรามีเจ้านายแล้วเราพร้อมเป็นทาสเต็มตัวแล้วค่ะทุกคนค่ะสำหรับ อี พี หน้า อี พี ถัดไปนะคะ เราก็มี plan ที่แบบว่าคือก็อยากจะหาของอะไรมาให้น้องเขาเล่น แล้วก็ตกแต่งห้องนอนของน้องเขาให้มันดูไม่ใช่สภาพเหมือนอยู่ในตึกร้างบ้านร้างอะไรแบบนี้ ไม่อยากให้น้องเขาต้องรู้สึกแบบนั้น เพราะว่าเราอุตส่าห์ adopt น้องเขามาแล้ว แต่ว่าก็พาน้องเขามาลำบากอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเออหญิงเองก็ลำบากนะคะ แต่ก็ยังต้องเอาน้องมาลำบากด้วย ไม่ได้นะ เราก็เลยแบบจะต้องขยันมากกว่าเดิมนะ ไม่ขี้เกียจและ แล้วก็จะต้องหาเงินให้ได้มากกว่านี้นะคะสำหรับงานอดิเรกที่เราก็รู้สึกว่าคลิปนี้อยากจะให้มันเป็นคลิปเกี่ยวกับงานอดิเรกเนาะ แต่ว่าก็รู้สึกว่ามันเป็นคลิปแห่งการตามหาน้องแมวมากกว่า คลิปหน้าเราก็จะมาต่อกันละกันนะคะสำหรับการดูแลน้องแมวแล้วก็ดูแลตัวเองไม่ให้ลำบากไปมากกว่านี้แล้วนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวลาไปกับน้องซินนามอนไซรัปของเรานะคะ โอเควันนี้ขอบคุณทุกคนที่ชมจนจบนะคะ น้องซินนามอนของเราก็จะต้องฝันถึงคุณทาสทุกทั้งหลายแน่ๆ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บุยบุย มิว น่ารักที่สุด